คณิต1 A-Level ปี 66 นะครับ ข้อที่ 29 ข้อนี้เป็นเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ ออกง่ายๆ ออกเรื่องวงกลมกับเส้นตรงนะครับ ข้อนี้ครูก๊อบถือว่าง่ายนะ ถ้ารู้วิธีคิดนะครับ แต่ถ้าไม่รู้วิธีคิดก็อาจจะวนเวียนอยู่สักพักหนึ่งแต่ คิดว่าสามารถทำได้ใน 3 นาทีนะ ข้อนี้มาดูกันครับ โจทย์เขาบอกว่าวงกลมสมการนี้นะ มีเส้นสัมผัสที่ผ่านจุดกำเนิด 2 เส้น นะครับ ก็คือมีแกน y ที่สัมผัสวงกลม แล้วก็มีเส้นตรง L นะครับที่สัมผัสวงกลม โดยที่ L เนี่ยความชันของเส้นตรง L เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เขาถาม นะฮะมันมีเส้นสัมผัสอยู่ 2 อัน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึง ดูสมการที่โจทย์ให้มาเนี่ยเห็นไหม สมการ x ลบ ถ้าเทียบกับวงกลมมันคือ x ลบ h กำลัง2บวกกับ y ลบ k กำลัง2เท่ากับ r กำลัง2ใช่ไหม อ่ะแสดงว่าข้อนี้จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยอยู่ที่ 1 เห็นไหม h คือ 1 k คือ 2 แสดงว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่ x 1 y 2 จุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็สัมผัสกับแกน y เนี่ยโจทย์เขาบอกเห็นไหมสัมผัสกับแกน y ก็วงกลมมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่มันมีเส้นสัมผัสอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นตรง L ต้องสัมผัสกับวงกลมนี้ที่สำคัญนะ เส้นสัมผัสทั้งสองเส้นเนี่ยมันต้องผ่านจุดกำเนิด จุดกำเนิดคืออะไร มันคือจุด00นะเขาเรียกจุด origin นะก็คือจุด O เนี่ยมันผ่านจุด00ถ้าอย่างนั้น เส้นที่ผ่านจุด00นี้แล้วสัมผัสกับวงกลมเนี่ยมันก็จะต้องทรงประมาณนี้ ใช่ปะนี่คือเส้นตรง L นะครับ เห็นไหมว่าข้อนี้แค่เราอ่านสมการเนี่ยแล้วก็วาดรูปตามเงื่อนไขเนี่ยมันวาดได้มันไม่ได้มีรูปที่เป็นไปได้หลายแบบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะค่อนข้างง่ายนะ โอเคนะ ตกลงวงกลมนี้มันก็เลยมีรัศมีเท่ากับ 1 ด้วยใช่ไหมเพราะว่า r กำลัง2เท่ากับ 1 โอ้บอกสมการมาตรงๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นไม่ยากนะครับ มาดูกันต่อดีกว่า เมื่อมันไม่ยากเราก็เลยรีบทำนะครับ เดี๋ยวครูก๊อบเอารูปสวยๆมาให้ดูอันนี้มันเมื่อกี้มันหยักๆนะ อุ้ยโทษครับ ตัวนี้นะ นี่รูปนี้นะฮะก็ ตรงนี้คือ x นะฮะตรงนี้คือ y แล้วก็จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ ตรงนี้ก็คือ x 1 y 2นะก็แสดงว่ามันจะห่างจากแกน y เป็นระยะ 1 หน่วย อ่ะทำไมอ่ะก็เพราะว่ารัศมีวงกลมยาว1หน่วยไง นะครับแสดงว่ามันจะต้องห่างจากเส้นสัมผัสวงกลมเนี่ยเป็นระยะ1หน่วยเหมือนกันเพราะว่ารัศมีมันตั้งฉากกันใช่ป่ะแล้วก็ ลากจากจุดนี้ไปหาเส้นสัมผัสเนี่ยเป็นรัศมีด้วยนะก็ยาว1หน่วยเหมือนกันนะครับอันนี้คือเส้นตรง L ครับน้องๆนะครับปกติเนี่ย เส้นตรงเนี่ยมันจะมีสมการว่า ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 น้องๆหลายคนอาจจะชินกับเส้นตรงที่เป็นสมการ y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหม แต่เวลาเราแทนสูตรในเลขาคณิตวิเคราะห์หลายๆครั้งเราต้องใช้ ax บวก by บวก c เพราะฉะนั้นเราดูไป2อันเลย นะคือ อันเนี้ย มันเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด00เนื่องจากมันผ่านจุด00ฉะนั้นสมการเส้นตรงของข้อนี้มันจะเหลือแค่ y เท่ากับ mx เพราะว่า c มันคือ0 c มันคือจุดตัดแกน y นะ ข้อนี้ c มันเป็น0แสดงว่าสมการนี้มันย่อเหลือแค่ mx นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าครูก๊อบอยากจะเขียนให้มันเป็น ax บวก by บวก c อ่ะ เราก็ต้องจัดรูปย้ายข้างใช่ป่ะ ย้ายข้างใช่ป่ะก็คือ m คือ a นั่นแหละ นะครับแล้วก็ y ก็ย้ายมาแล้วก็บวก0อันนี้คือเท่ากับ0ใช่ป่ะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอันนี้มันก็คือ ax บวก by บวก c ใช่ไหม แล้วเราจะได้ว่า a เนี่ยตรงกับ m นะอันนี้คือ a นะส่วนสัมประสิทธิ์หน้า y คือ b b ในที่นี้คือ -1 ใช่ไหม เลขหน้า y แล้วก็ c ในที่นี้คือ0ใช่ป่ะ a ก็คือ m นะครับ โอเค คือตอนนี้เรากำลังแกะข้อมูลอยู่ นะฮะ มาถึงจุดสำคัญละ ทีนี้เราจะใช้สมการอะไรยังไงในการหาความชันของเส้นตรง L เนี่ยก็คือหาตัว m เนี่ยนะหายังไง ในเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยนะครับมันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งสูตรที่ชาวโลกไม่อยากจะหยิบมาใช้เลย ไม่มีใครอยากหยิบสูตรนี้มาใช้เลยสูตรนั้นคืออะไรครูครับเริ่มวิธีทำไว้ตรงนู้นแล้วกันเนาะ นะฮะสูตรที่มันจะเอามาใช้ได้ดีเลยเนี่ยข้อนี้ก็คือสูตรระยะทางระหว่างจุดถึงเส้นตรงเพราะเรามีจุดนะเรามีจุด1 2ห่างจากเส้นตรง L เป็นระยะ1หน่วยดังนั้นครูก๊อบจะใช้สูตรระหว่างจุดกับเส้นจำสูตรได้ไหม สูตรก็คือ d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c หารด้วย นะฮะ square root นี่นะ a กำลัง2บวก b กำลัง2จำสูตรนี้ได้ไหม สูตรนี้แหละครับเราจะต้องเอามาใช้ในข้อนี้นะครับซึ่งสูตรนี้เวลาใช้ยังไง a b c เนี่ยเอามาจากเส้นตรงนั่นแหละเห็นไหมที่ครูก๊อบต้องหาไว้เมื่อกี้อะ ส่วน x 1กับ y 1เนี่ยมันคือจุด1 2ฮะมันคือจุดที่อยู่นอกเส้นตรง แล้ววัดระยะมานะฮะ ดังนั้นตัว d เนี่ยมันก็จะคือรัศมีของจุดกับเส้นซึ่งแสดงว่าข้อนี้ d เนี่ยก็คือ1ถูกปะ ระยะทางระหว่างจุดถึงเส้นเป็นรัศมีวงกลม ครูก๊อบก็ลองแทนค่าดูปรากฏว่า a เนี่ยคือ m x 1ก็คือจุดศูนย์กลางที่เป็น x นะครับ b เนี่ยก็คือลบ1ตามสมการวงกลม ที่เราได้หาไว้เมื่อกี้ไอ้สมการเส้นตรง นะฮะ y 1ก็คือตัว k ในศูนย์กลางของวงกลม c ก็คือ0นั่นเอง แล้วก็ส่วนด้วย square root a มันก็คือ m นะครับ b มันก็คือลบ1ทันไหม มันก็จะได้สมการออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ หลังจากนั้นครูก๊อบก็แก้สมการนะก้มหน้าก้มตาแก้สมการได้คำตอบเท่าไหร่เดี๋ยวรู้เรื่องนะได้ m เป็นความชันก็ตอบเลยย้าย root ไปคูณกับ1นะมันก็จะเป็น square root m กำลัง2บวก1ใช่ไหม ลบ1กำลัง2มันคือ1อ่ะ ส่วนค่าสมบูรณ์มันก็จะเป็น m ลบ2แค่นี้ ถูกไหมมันจะเหลือแค่นี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นไงฮะตกใจเปล่า ติดค่าสมบูรณ์ไม่ต้องตกใจครับน้องๆเนื่องจากข้างซ้ายเป็นบวกข้างขวาเป็นบวก ดังนั้นครูก๊อบจะยก กำลัง2ทั้งสองข้างได้นะครับยกกำลังสองทั้งสองข้างข้างซ้ายมันก็เลยหลุดจาก square root ข้างขวาเนี่ยครูก๊อบเขียนงี้ก่อนเนาะ กำลังสองกำลังสอง ข้างขวามันก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไงเราก็แตกเลยหน้ากำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสอง เพราะว่าความเป็นค่าสมบูรณ์เมื่อยกกำลังสองมันก็จะหลุดจากค่าสมบูรณ์ ครูก๊อบก็ย้าย m กำลังสองไปตัดกันเลยเหลือ0นะครับ ลบ2คูณ2ก็จะได้ลบ 4m 2กำลัง2ก็ได้4ตรงนี้คือ1สังเกตว่าสมการมันง่ายลงมาเว่อร์เลยนะครับง่ายลงมามากเลยนะฮะ ย้าย 4m ไปทางซ้ายเอาแก้ให้หลุดนะย้าย 4m ไป ย้าย1มาลบกับ4ทางขวาเหลือ3 4m เท่ากับ3 m เท่ากับเศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4นี่คือคำตอบแล้ว แต่ว่าตอบแบบนี้ไม่ได้ต้องหารให้เสร็จนะครับเนื่องจากเป็นการแรงเงาคำตอบคำตอบก็เลยเป็น 0.75 นี่คือความชันของเส้นตรง L เก็ตป่ะ <laughs> ประมาณนี้ นะฮะคำตอบมันต้องแรงเงาเป็นเลขๆอะเนาะเราก็เลยหารให้เสร็จเลย เรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวครูก๊อบยกอันนี้ไปไว้ข้างๆนะไว้ข้างๆจะได้ไปเทียบกันนะครับเทียบกันตรงนี้นะ ปั๊บขยับให้ ใกล้ๆเป็นก้อนๆนะ <laughs> ให้มันจะได้ดูง่ายๆ นะฮะ เรียบร้อยนะครับวิธีการคิดมันจะเป็นแบบนี้นะนี่ก็คือโจทย์ข้อ 29 คือ ที่ครูก็บอกว่ามันง่ายเพราะว่าสมการวงกลมมันชัดเจนแล้วก็ใช้สูตรเดียวหลุดเห็นไหม นะไอ้ส่วนเรื่องเส้นตรงเลยถือว่าง่ายเลยเขาก็ตั้งใจให้เส้นตรงนี้มีเส้นสัมผัสผ่านจุด00มันคือความง่ายนะครับแล้วก็แทน ABC ลงไปในสูตรปุ๊บก็หลุดออกมาแค่นี้ ลองทำดูไหมข้อไหนที่ครูก็บอกว่ามันง่ายอ่ะอย่าเพิ่งประมาทนะ บอกว่าง่ายนี่คือต้องลองทำนะไม่ใช่ง่ายแล้วข้ามนะครับ มีเวลาก็ฝึกทำเยอะๆนะครับครูก็ไม่อยากให้มีความรู้สึกว่า พอไปนั่งในห้องสอบแล้วอะเฮ้ยข้อนี้เคยเจอว่ะเฮ้ยข้อนี้มันคุ้นๆนะเอ้ยแล้ววิธีคิดมันทำยังไงนะแล้วเสียงครูก๊อบก็หายไปในอากาศ <laughs> ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอยากให้เราซ้อมทำแล้วพอไปเจอ ข้อคล้ายๆกันในห้องสอบแล้วข้อนี้มั่นใจมากเลยว่ะเราเคยฝึกทำมาอะไรเงี้ยอยากได้ฟีลแบบนี้มากกว่านะโอเคนะก็ถ้ามันง่ายซ้อมอย่าให้พลาด ถ้ามันยากอ่ะซ้อมทำให้ได้สู้นะครับทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ ก็ให้ เปิดไปดู5ข้อหลังดีๆเผื่อมีข้อง่ายอย่างเงี้ยนะครับจะได้ทำได้โอเคนะมีคำถามอะไรฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับฝากคำขอบคุณก็ได้ก็ยินดีรับนะครับโอ้นี่ถึงขนาดว่าเราต้องเรียกคำขอบคุณกันแล้วนะฮะไม่ได้เห็นคำขอบคุณมานานมากแต่ยังไงก็ขอบคุณแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วนะครับฝากช่องครูก๊อบคณิตออนไลน์ไว้ด้วยกดติดตามกดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยู่ม.ปลายหรือผู้ปกครองที่อยากจะเรียนรู้ไปพร้อมๆบุตรหลานก็เข้ามาดูได้นะฮะ แล้วก็ใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์ที่เป็นแบบตลอดชีพนะสมัครครั้งเดียวราคาหลักร้อยแต่เรียนไปหลักล้านนะครับ เข้าไปดูคอร์สเรียนได้ที่เว็บไซต์ mathoschool.com นะครับหรือใครอยากจะให้ครูก๊อบไปสอนที่บ้านเป็น private เป็นตัวต่อตัวเป็นนอกสถานที่นัดเรียนอะไรกันเงี้ยติวสอบอะไรเงี้ยได้นะครับทักไลน์มาคุยกัน แต่ถ้าดูแล้วรู้สึกโอเคเรียนแล้วเข้าใจแล้วอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปนานๆก็สนับสนุนช่องได้ตามวิธีการใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็รบกวนแล้วก็ฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยนะให้ช่องนี้ได้อยู่นานๆนะครับสำหรับข้อนี้นะข้อ 29 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเอาไปใช้นะครับขอบคุณมากๆ 29 นะจบแล้วครับสวัสดีครับ